สวัสดีครับ ก็วันนี้อาจารย์คงจะมาแนะนำนะเกี่ยวกับตัว โปรแกรมนะหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันนะที่เราสามารถ ใช้ได้กับตัว มือถือนะ mobile หรือว่าแท็บเล็ตนะก็ได้นะกรณีที่ นักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยอยากที่จะ ทดลองหรือว่าทดสอบนะครับงานทางด้านของ Logic Circuit นะครับโดยใช้วิธีการ Simulator นะครับ ตัวแอป นะครับที่ อาจารย์นำมาแนะนำในวันนี้นะครับก็ จะเป็นตัวนะ Logic Circuit Sim เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับสักนิดนึงนะเกี่ยวกับตัว โปรแกรมนะครับ ที่จริงเนี่ยเราสามารถติดตั้งนะครับใช้งานได้นะครับง่ายๆนะครับที่จริงมันเป็นของฟรีนะแต่จริงๆถ้าเราอยากใช้เวอร์ชันเต็มเนี่ยนะครับก็คงต้องเสียเงิน นะครับในการที่จะติดตั้งตัวแอปนะครับตัวนี้ลงไปนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัว แอปเนี่ยนะครับที่เราจะใช้เนี่ยนะครับมันสามารถใช้ อะไรได้บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับงานทางด้านของ ดิจิตอลนะครับหรือว่าเกี่ยวกับพวกตัว Logic นะครับพวก gate ต่างๆนะครับในนี้ ก็จะมีนะครับให้เราได้เลือกใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตัว gate นะครับตัว gate นะตัวนี้นะ gate นะครับเห็นว่ามันก็จะมีเกี่ยวกับพวก logic gate เนี่ยให้เราเลือกใช้นะครับ ก็ gate หลักๆเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเกือบครบอะนะครับทั้งหมดนะครับก็จะมีส่วนของตัว input นะครับ input ก็จะมีนะเช่นพวก switch นะเป็นตัว button switch ก็แล้วแต่นะเป็น output นะก็คือเป็นพวก display ต่างๆนะเป็น light หรือว่าเป็นหลอดนะ LED RGB นะอันนี้ก็จะมีนะพวก การเชื่อมต่อนะ connection ต่างๆนะเป็นพวก ตัว generator นะก็จะมีนะเป็น constant นะก็คือเป็นลักษณะของ high กับ low นะอันนี้ก็มีให้ใช้ นะเกี่ยวกับพวกตัว IC ต่างๆนะหรือว่าจะเป็น ตัว พวก อุปกรณ์นะ เป็นลักษณะของตัว delay นะต่างๆนะพวก device ต่างๆนะพวกนี้ก็จะมีนะให้เราสามารถที่จะ เลือกใช้งานได้นะครับ ทีนี้ถ้า เราจะ ใช้งานเนี่ยนะครับแต่แน่นอนก็คือว่า นักศึกษาจะเห็นนะว่าส่วนที่มัน ขึ้นเป็น Pro นะครับที่เป็นแท็บสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็คือพวกนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะถ้าเราจะใช้งานได้เราก็ต้องไปซื้อนะครับติดตั้งก็คือตัวเต็มนะครับก็น่าจะ license เลยก็น่าจะประมาณ150กว่าบาทนะครับ159 บาทนะช่วงโปรโมชั่นนะเพราะนั้นก็ ลองไปเช็คดูแล้วกันนะถ้าคิดว่าอยากจะใช้นะแอปนะครับตัวนี้ในการที่จะ ศึกษานะการทำงานหรือว่าเกี่ยวกับพวกวงจรต่างๆนะที่เกี่ยวกับเป็นงานของพวก logic เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ใช้ทดสอบได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับตัวอย่างนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับก็เป็นลักษณะของตัว circuit นะครับที่เป็น demo นะหรือว่าตัวอย่างนะครับการใช้งานนะครับจะเห็นว่าตัวโปรแกรมหรือว่าแอปเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำการนะครับ wiring หรือว่าทำการเชื่อมต่อพวกอุปกรณ์ device ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการ interface หรือว่าทำการทดสอบนะโดยการ touch นะครับอย่างเช่นถ้าดูจากในรูปนี้นะจะเห็นว่ามันจะมีก็คือเป็นตัว switch นะถ้านักศึกษาดูตรงนี้นะจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเป็นตัว button switch นะแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของตัวโหลด นะที่เราสามารถทดสอบได้นะยกอย่างเช่นถ้าอาจารย์จะทำการ test นะ test ง่ายๆก็คือเราสามารถไปเลือกในส่วนของตัว touch นะเสร็จแล้วอาจารย์ก็ลองมานะแตะ กดลงไปในส่วนของตัว นะ switch button ตัวนี้นะเห็นว่ามันก็จะทำให้ตัวโหลดนะหรือว่าตัว light นะก็คือหลอด นะหลอดไฟเนี่ยนะมันติดสว่างขึ้นมานะถ้าเกิดอาจารย์ปล่อยนะครับก็มันก็จะดับนะอันนี้คือลักษณะของการ simulate นะก็คือทดลองนะให้เห็นการทำงานจริงๆนะของตัว แอปโปรแกรมนะตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ test นะครับหลอดนะครับ LED RGB นะครับเห็นว่ามันก็สามารถที่จะใช้พวก Logic นะครับที่เป็นตระกูลพวก Flip Flop อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับก็ใช้ตัว JK Flip Flop นะครับในการที่จะมา test นะครับตัวหลอดนะครับ LED RGB นะครับให้มันเปลี่ยนตัว color หรือว่าสีนะครับโดยที่ เราใช้ตัวโปรแกรมนะครับในการที่จะจำลองการทำงานได้นะเหมือนกันนะครับ เราสามารถ test นะครับโดยการที่จะ ไปเลือกในส่วนของตัว Touch นะครับแล้วก็ เราก็สามารถที่จะไป ทำการทำไมฮะ สั่งนะครับสั่งงานนะอย่างเช่นในที่นี้นะครับเราอาจจะใช้ก็คือเป็นลักษณะของตัว input นะที่จ่ายเข้ามาคือเป็นลักษณะของ high เลยนะจ่ายเข้ามานะเพื่อให้ระบบมัน on เลย นะแล้วก็มีลักษณะของเป็นตัว generate นะก็คือเป็นคล้ายๆกับตัว สร้างนะสัญญาณ clock นะเพื่อที่จะให้ตัว หลอด LED RGB เนี่ยนะครับทำการ display หรือว่าเปลี่ยนสีนะไล่ตามเฉดสีนะอันนี้ก็คือสามารถทำได้ นะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ก็คือการประยุกต์ใช้งานนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของตัว วงจรเคาน์เตอร์นะครับที่จริงเราสามารถทดสอบนะครับหรือว่าทำการ test นะครับระบบไอ้ตัวนี้ได้นะครับโดยที่ก็คือเห็นว่าจะเป็นลักษณะของการนะครับเขียน circuit นะครับก็คือเป็น logic นะครับ สร้างเป็นตัว logic gate ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการออกแบบนะ wiring เชื่อมต่อต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปทำการควบคุมนะครับตัวเคาน์เตอร์หรือว่าวงจรนับ นะครับอย่างเช่นในนี้ก็คือใช้เป็นตัว 7 segment นะครับแล้วก็จะมีตัวที่ เราสามารถที่จะทำการ สร้าง นะครับ สร้างตัวเกี่ยวกับ ระบบนะควบคุมนะครับ BCD ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปสามารถทำการ drive นะครับตัว 7 segment ตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทดสอบได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะอันนี้จะเป็นการ test นะครับ LED นะเป็นแบบ Matrix นะครับที่จริงเนี่ย ตัว LED แบบ Matrix เนี่ยนะครับที่จริงถ้าเกิดเรา สร้างนะหรือว่าทำชิ้นงานขึ้นมาจริงๆเนี่ยบางทีมันก็ยุ่งยากนะครับแล้วก็ต้องเสียเงินแล้วก็ต้องซื้ออุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยมาทำนะเพราะนั้นง่ายสุดก็คือการที่จะมาทำการศึกษาหรือว่าทำการทดสอบเนี่ยนะเกี่ยวกับ ตัว device หรือว่าอุปกรณ์เนี่ยนะที่เราสนใจเนี่ยนะว่ามันมีหลักการทำงานยังไง มันจะใช้ตัว วงจรหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ย ในการที่จะนำมาควบคุมเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนะลองใช้โปรแกรมแบบนี้นะครับศึกษาได้เลยนะเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิม นะครับจากที่เราอาจจะแค่ดูอย่างเดียวนะครับอ่านอย่างเดียวหรือว่าแค่เปิดดูผ่านๆอะไรเงี้ยนะครับถ้าทำแบบนี้นะครับเราก็น่าจะเข้าใจในอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็น LED matrix นะครับก็คือเห็นว่ามันก็จะมีการนะใช้ก็คือเป็นตัว generate นะครับ generate ในที่นี้เห็นว่าเราก็ใช้ ความถี่เนี่ยในการ test เนี่ยนะเห็นว่าเราใช้ก็คือ1นะครับ1 เฮิรตซ์นะครับในการ test นะเพราะฉะนั้นถ้า เราจะ มาทำการสั่งนะระบบให้มันทำงานเนี่ยนะแน่นอนเราต้องใช้อะไรนะอย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ยนะครับเราใช้เป็นตัว logic gate ก็คือเป็น NOR นะครับแล้วก็ใช้เป็น D flip flop นะในการที่จะมาทำการสั่งให้ระบบมันทำงานนะครับก็คือให้ตัว อะไรฮะ LED matrix เนี่ยนะครับ drive หรือว่าติดขึ้นมาในส่วนของแต่ละนะครับ dot ของมันนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะ ประยุกต์นะครับแล้วก็นำตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับเอามาช่วยในการ ทำให้เราเข้าใจในวงจรนะหรืออุปกรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เราสามารถที่จะ ทำการ ทดลองได้นะครับง่ายๆนะครับก็ลองสร้างระบบขึ้นมาสักระบบหนึ่งนะอย่างเช่นนะอาจารย์กดเนี่ยนะครับกดนะครับเห็นว่า มันสามารถที่จะ interface นะครับกับ เขาเรียกอะไรฮะกับ mobile ของเราได้นะครับคือถ้าเกิดดูดีเนี่ยนะครับเห็นว่ามันจะมีทั้ง ระบบนะครับที่เราใช้งานนะอย่างเช่นตัว button นะครับตัวนี้นะฮะก็คือที่เป็นลักษณะของปุ่มกด นะครับเราสามารถที่จะสั่งงานนะครับหรือว่าสั่งให้ระบบมันเริ่มทำงานเนี่ยโดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะ ทำการนะครับสั่งให้ระบบนะครับทำงานนะครับโดยที่มีส่วนประกอบของที่เป็น not นะเป็น and นะที่เป็นพวก logic นะครับแล้วก็มีส่วนของตัว generate นะ generator นะครับในการที่จะสร้างความถี่ นะครับขึ้นมานะครับมีส่วนของระบบนะครับเป็นฮะ vibration ก็คือเป็นลักษณะของการสั่งให้ตัวอุปกรณ์นะครับ ที่นักศึกษาใช้หรือว่าที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับมันเกิดการสั่นนะครับสั่นขึ้นมานะครับก็คือเป็นระบบสั่นนั่นแหละนะครับเราก็จะมีส่วนของตัวนะครับ flash นะครับ flash ก็คือเวลาที่เราถ่ายรูปนะ ถ้าเกิดตัว mobile หรือว่าตัวแท็บเล็ตนะที่นักศึกษาใช้อยู่เนี่ยติดตั้งอยู่เนี่ยมันมีตัวแฟลชเนี่ยนะแฟลชนะในตัวฮาร์ดแวร์ของเราจริงๆเนี่ยมันก็จะทำการนะติดขึ้นมาด้วยนะอันนี้คือเห็นว่ามันสามารถที่จะทำการนะ interface นะกับตัวอุปกรณ์นะที่เราใช้อยู่นะได้ด้วย นะครับอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะก็ถ้าเกิดอาจารย์ลอง test นะลอง test ดูนะ ลอง test ดูนะอาจารย์กดนะ เห็นไหมฮะก็จะเป็นตัว LED RGB เนี่ยนะครับติด นะครับ สว่างขึ้นมาเลยนะแล้วก็เปลี่ยน color นะครับแถบสีด้วยนะครับแต่จริงๆมันเร็วมากนะนับเร็วมากก็จะมีส่วนของตัวแฟลชนับขึ้นมาแล้วก็จะมีระบบสั่น นับสั่นขึ้นมานะอันนี้จะเป็น นับสิ่งที่ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ทำได้นะครับเพราะนั้นเห็นว่าการใช้โปรแกรมเนี่ยบางครั้งนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับแต่ถ้าเกิดเรานึกถึงว่ามันข้อดีนะก็คือมันอาจจะทำให้เราเข้าใจในการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับอุปกรณ์จริงๆมาก่อนนะครับแต่ว่าเราอยากศึกษานะครับเราก็ใช้โปรแกรมหรือว่าใช้โปรแกรมที่เกี่ยวกับ การจำลองการทำงานหรือว่า simulate เนี่ยนะครับมาช่วยได้ นะครับส่วน วงจรไหนที่เราอยากจะสร้างจริงๆอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็ค่อยไปเสียเงินหรือว่าไปซื้ออุปกรณ์มาทำนะครับในส่วนของตรงนั้นนะครับก็จะทำให้เราช่วยประหยัดนะครับเรื่องของเงินนะครับ ได้นะครับโอเคนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ เป็นตัวอย่างนะครับหลายๆตัวอย่างเลยนะครับที่ นำมาให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของ ตัวอย่างนะครับการใช้งานเนี่ยที่จริงเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างนะครับการใช้งานเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ create นะครับ new project ต่างๆนะครับขั้นตอนการใช้การ create เกี่ยวกับพวกตัว flip flop นะครับหรือว่าการใช้งานการ import นะครับหรือว่าการ grid การ แต่งต่างๆนะการ interactive ต่างๆนะ basic นะฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยนะครับที่จริงมันมีเยอะนะครับเยอะมากนะครับถ้ายังไงก็ลอง หาโปรแกรมนะครับ Logic นะครับ Circuit Sim นะครับลองหามาใช้กันดูนะครับติดตั้งไม่ยากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นLogic นะครับที่เป็นลักษณะของตารางนะครับ Truth Table เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราลืมนะหรือว่าเราอาจจะจำไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าในส่วนของตัว Logic Circuit Sim เนี่ยนะครับก็จะมี ให้เราเนี่ย ได้เรียนรู้ด้วยนะครับก็คือเอาง่ายๆมันก็เป็นเหมือนกับว่า Data นะหรือเป็นข้อมูลต่างๆนะว่าเอ้ย Logic แบบนี้นะครับอย่างเช่น AND gate นะ OR gate นะครับลักษณะของตารางนะหรือว่าจะเป็นตัว Circuit นะอุปกรณ์ถ้าเกิดเราจะสร้างโดยที่ นำอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นตัว BJT หรือว่าตัวต้านทานเนี่ยเอามาต่อเนี่ยเพื่อให้ได้เป็น Logic นะครับอย่างที่เราต้องการเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะเป็นพวก XOR นะต่างๆนะเป็นพวก NOT นะเป็นพวก NAND gate อะไรพวกนี้นะครับเห็นว่าก็จะมีนะครับค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้งานได้นะครับยังไงก็ ลองไปหามาใช้ดูนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับตัวโปรแกรม นะเพราะนั้น ใน คลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ การแนะนำเกี่ยวกับตัวโปรแกรมนะครับ Logic นะครับ Circuit Sim นะครับยังไงก็ลอง ไปหาดาวน์โหลดนะแล้วก็ลองติดตั้งใช้กันดูนะครับ ก็คงจะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ